ทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่กับจอพาดูนะครับผมก็ได้ยินข่าวว่า รถชาวบ้านอ่าบ้านอื่นเนาะขึ้นไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยกันนะครับผมนี่ เยาวชนแม่ปอคีนะครับผม นี่คือ ท่านประยุทธ์เฮ้ท่านประหยัด
ทำไมมีอะไรอะ
<laughs> นี่นะครับผมลุงคนนี้นะครับผมก็มาบอกนะครับผมว่ารถมันขึ้นไม่ได้นะครับผม อ่า จากที่ผมไปติดตั้งไฟมานะครับผมก็ยังชุดเดิมๆอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปชุดนี้นะครับผม แต่ผมต้องไปเก็บกระเป๋าก่อนนะครับผม
ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำฮะ
เราจะไปช่วยกันนะครับผมไป
ครับ
ไปดูกันว่ามันจะยังไงทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนแบบรองเท้าบูสแล้วนะครับผม
ไป ไป
เตรียมตัว ไปกันเลยครับผม ไปดูกันว่ารถทางมันจะขนาดไหนนะครับผม แล้วก็รถมันขึ้นไม่ได้มันเป็นยังไงนะครับผมต้องไปดูกันนะครับผม ต้องไปช่วยกันนะครับผมต้องช่วยกันครับ มีชาวบ้านไปเยอะอยู่นะครับผม โอเคทุกคนรถอ๋อรถอยู่ตรงนี้ครับทุกคนเห็นไหมข้างหน้าสีแดงๆอะครับผมนั่นแหละ รถนะครับผมมันขึ้นไม่ได้เพราะว่าถนนนี่โอ้โห จอดจอดตรงนี้ได้ไหมติ เป้าพี่ใหญ่ โอ้โหโอ้โห โอ้โหสุดยอดมากเลยทุกคน นี่ ไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูกันนะครับผม โอ้โหดูถนนสิครับ ดูสิว่ามันเป็นยังไงนะครับผมโอ้โหของก็หนักด้วยนะครับทุกคน โอ้โหขนของมาเต็มเลยครับผม โอ้หวยออกแล้วทุกคน งวดนี้
กลัวอะไรกันที่มั้งกลัวอะไรที่มั้ง
ฮะ
กลัวกลัวอะไรที่มั้ง
โอ้โห
รู้ยากเลยนะโอ้เลย
นี่ทุกคนดูสิ
ไปดูฝรั่งนะครับ
พันโซ่นะครับผม อันนี้คือพันโซ่แล้วนะทุกคน แต่ว่ามันขึ้นไม่ได้แล้วจริงๆนะครับผม ดูสิร่องนี่ ร่องนี่ลึกมากทุกคน โอ้เป็นดินที่แบบหืม ขึ้นมาขึ้นไม่ได้แล้วจริงๆทุกคน ตรงนี้มันชันด้วยนะครับผม ของก็หนักด้วยนะ แต่ถ้ามีรถมาฝั่งนู้นอ่ะถ้าดึงขึ้นอ่ะเผื่อมันจะได้นะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เราจะช่วยได้หรือเปล่านะครับ เจ้าของรถ
อ่ะอ่ะอ่ะคาร่าต่อ
นี่คือเจ้าของรถ
รถแล้ว
นะทุกคน อ่าผมจะให้ดูข้างล่างนะครับผมว่ามันถึงพื้นนะครับผมมันก็เลยขึ้นไม่ได้นะครับผม
ปั๊มหัวใจนะครับทุกคน
นี่ทุกคน นี่นะ ข้างล่างมาถึงนะ
ทุกคนต้องปั๊มหัวใจนะ
ขึ้นมาทางนี้นะนนท์
นี่ มันถึงนะ โอ้มันก็เลยขึ้นไม่ได้นะดูดิ โอ้ โอ้ล้มแล้วครับผม ล้มแล้วหนึ่งคนทุกคน
เว้ย อีเตเตว่าว่าเลยไม่ตื่นเนี่ยไม่ปัดตรงหมดเนี่ยเนาะ
ล้มอีกแล้วหนึ่งคน
อ่ะอุญญาโลนี่
มาทุกคนตอนนี้คือจะถอยนิดนึงครับผมแต่ก็ต้องจับไว้นะครับผมเพราะว่ารถมันหนักมาก
ยอเหรอ ยอเหรอ
ช้าแล้วลูกพี่
พี่เริ่มเล่นบ้านแล้วเนาะเออ
รอดิรอดิ ดับเครื่องดับ โอ้สตาร์ทไม่ตี
มาเอออุตพี่เริ่มเลยเหรอสู้ สู้เลยเหรอ
เออเจน
อ๋อ
อ๋อบุกุโทษลามานั่นได้
โอ้โห
ผมก็เข้าไปเลย
ดูกันทุกคน
เอาไปไปเลยช่วยสู้ ไปเราไปวันนี้
แต่
อืม
ขาตาเราจุดหลังก็ดูหรอ
นี่คือจะถอย
อะไร
ปลาคนนี้
นิดนึงครับ
เริ่มเลย
เพราะว่าถ้าไปข้างหน้า
บริษัทพลาเนี่ยนะ
ถ้าไปข้างหน้ามันจะนี่นะครับผม
เออรอได้รอได้
นิดนึงนิดนึงมาอีก
รอได้
โอ้เครื่องดับอีกแล้ว เครื่องดับอีกแล้วทุกคน
พูดเท่าไหร่
คือ น้ำมันมันไม่ลงเครื่องนะครับผมเพราะว่ามัน ยังไงอะอธิบายไม่ถูกนะ ต้องจับไว้ โอ้โห โอ้โห โอ้ทำไงดีอะทุกคน แย่เลยครับผมเจอแบบเนี้ย
ว่าได้ละเขาได้พลาเนี่ยเนาะเออโซ่พลาเนี่ย
อ่า
โอ้ที่นี่ปีเนี่ย
ดูสิ โซ่
ตอตอเขาเลยเนาะ
เออตอนนี้ตอนนี้
ตอนเรียกเนี่ยก็เราจะเลยอู้ตอนเรียก
เดี๋ยวไปกับปาต่อยพี่กัน
เออ
ก็มีรออีก นี่เราไปเลย
โอเคนี่คือไปตาม ไปตามคนที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม โอ้โหโอ้โห ต้องไปตามคนฝั่งนู้นนะครับ บอกเลยว่า สุดยอดจริงๆครับ ไม่มาเห็นด้วยตานี่คงจะมองว่าอาจธรรมดานะครับผม นะ
จริงๆทางธรรมดานะแต่ว่าฝนตกเลยไม่ธรรมดาครับ
เลยวิ่งไปเลยวิ่งไป
มาทุกคน ก่อนที่รถเขาจะมานะครับผมก่อนที่รถจะ
เออ
จูขึ้นไปนะครับผมเรามาทำข้างล่างกันนะเพราะว่า ไอตัวอันนั้นอ่ะมันถึงดินนะครับผมมันก็เลยขึ้นไม่ได้นะครับผม เลยต้อง ต้องขุดร่องข้างล่างก่อนครับผม
บ้านอะไรเนี่ยเรื่องหัวนั่นได้นะเลย มาดู
หืม
ตัวบอกเยอะเขียนนี่ไปแล้ว
อ๋อ โอเคทุกคนฝั่งนี้ก็ โอเคละนะ ไปดูฝั่งนู้น
ผู้ใหญ่เลย
ข้างหน้า
รุ่นใหญ่เชียร์
เรียดีเลย
อาจจะเลือกว่าผลับมีจะเลือกเอง ตรงนี้แหละ
นี่แหละดู
ฮะ
นี่แหละ
จะเลือกหลอดตัวนี้ อืม
ที่พูดเลยไปช่วยดู
หืมตัวน่าจะพอแล้ว
อ๋อ ออโต้เลยเนี่ย
มาจะทำว่าประยุกต์กว่าเดิมได้
ทุกคนก็ เดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆนะครับผมรอให้รถ มาถึงเดี๋ยวเราจะให้ดูกันครับผมว่า ขึ้นได้ไหมนะครับผมลุ้นกันนะครับผม
ไอ้ดิ เรียกแบบพ่อดิ มาที่ไหน
พี่เนี่ยบ้านเรา
ต้องปั๊มหัวใจนะทุกคน
ไม่ตายก็เก็บปะต่อยผู้เคยดื่มมา
เออปะตอพี่เพื่อนเดี๋ยวนะ
บ้าบ้าไปไหมนะ
ไปไปสุดเลย
ปั๊มหัวใจครับทุกคน ปั๊มน้ำมัน เพราะว่า เอ่อสตาร์ทไม่ติดนะต้องต้องปั๊มตลอดใช่ไหม
ที่เหนื่อยเลยเนี่ย
ปั๊มหัวใจครับ โอ้ไม่เคยปั๊มหัวใจ ฮะ อ๋อเมสตาร์เนี่ย อ๋อเออ อืม ปั๊มเนี่ย โอเค ปิด โอ้ต้องปลายมีแล้วมั้ง
อ๋อจอละ
อ๋อปลายมีร่องนึงทุกคน
เรียกว่าหน่อยไม่ได้คู่หมูหน่อยเนี่ยตัวนั้น
พูดเลย ดูจะปรับยามันคุณคิดใช่ยา
เฮ้ยอ่า โอเคตอนนี้คือเราจะถอยนะครับผม เราไม่รอแล้วนะครับผม
นี่นี่เวยู
ท่อท่อ
มาพี่ไหนอ่า มาดูบอลหน่อยโอ้โหแล้ว
พี่เราว่าอี
ไปแล้ว เอาเลย
จะยาวเหมือนกัน
คนที่ละคนที่ละวิดีโอวิดีโอวิดีโอ
บ้าผัวไม่ โอเคเราจะช่วยนะครับผม
อ่า
โอ้โห เฮ้ย ไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ย เอาเลย โอ้โห โอ้โหขึ้นได้แล้วครับทุกคน โอ้โห นี่ มากันกี่คนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดคนครับทุกคนครับตอนนี้คือขึ้นได้แล้วครับผม รออีกคันหนึ่งไม่ไหวก็เลยแบบ รอบนี้นี่เตรียมการมาดีครับผม โอ้ขึ้นได้แล้วครับผม ดีใจด้วยครับผม โอ้ เหนื่อยที่สุดครับผมเมื่อกี้คือแบบ น้ำมันมันไม่ขึ้นนะผมก็เลยต้องปั๊มหัวใจนะครับผม โอ้ เหนื่อยที่สุด
เดินในสตาร์ทไหนกันเลย
ฮะสตาร์นี่แหละมวย
โอเคทุกคน
แต่ไม่หมด
อันนี้คิดด้วยนะมั้งก็
จะเช่นะเออมันจะเนี่ยนี่เลย
โอ้ได้แล้วครับผม
เกี่ยวกับเรื่องก็จะ
ว้าว
ฮะ
แบตก็จะหมดแล้วทุกคน
นี่แหละมวย
ก็ตอนนี้คือมันขึ้นได้แล้วครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็จะมีเพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจอพาดูด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับคลิปวิดีโอหน้าเจอกันใหม่เมื่อกี้แบตเหลือน้อยมาก ตอนนี้แบตเหลือเท่าไหร่นะ น่าจะสิบ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม โอเคต่อไปเราก็จะกลับแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
ก็ว่าแค่นี้เลยนั่นนี่วะ